ส่วนการเลือกตั้งท้องถิ่นก็กำลังงวดเข้ามาแล้วนะคะหลายจังหวัดกำลังจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้
23 24 พฤศจิกายนนี้ 23 เรารายงานไปแล้วสุรินทร์24
ค่ะ
นี่อีก 3 จังหวัดนะฮะ
ค่ะ
นครศรีธรรมราชเพช
เพชรบุรี
รบุรีแล้วก็อุดรธานีโอ้โห
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่เอากันที่สนามสุรินทร์ก่อนนะคะคือมันมีข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครนายกอบตในนามของพรรคเพื่อไทยหาเสียงนักข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์
ครับ ครับ
คุณครูมานิตสังพุ่มนะคะสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยคือท่านบอกว่าเฮลโหลเดี๋ยวนะคุณทักษิณจะมาหรือเปล่าไม่แน่แต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งผู้สมัครนายกอบจที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ เบอร์ 3ไม่ใช่เหรอฮะ
คุณครูมานิต
เห็นจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะคนเสื้อแดงไปบอกว่าคนเสื้อแดงสุรินทร์ต้องหนุนเบอร์ 3นะต้องหนุนเบอร์ 3นะเอ้านี่ไม่ใช่คนของพรรคเหรอฮะ
นั่นน่ะสิ คุณครูมานิตท่านใช้คำว่าเป็นภูมิใจไทยเนี่ยแข่งกันเองค่ะ
เอ้าเหรอ
ประเด็นคืออ้าวแล้วสรุปยังไงกันแน่นะคะคุณครูมานิตบอกว่าไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณหรือว่าท่านนายกแพทองธารจะลงพื้นที่ไปหรือเปล่าแต่ที่ยืนยันได้ก็คือการเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดสุรินทร์ครั้งนี้ไม่มีตัวแทนของพรรคเพื่อไทยลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นฝากหน่อยอย่าเอาชื่อของพรรคเพื่อไทยไปอ้างอย่ามาต้มประชาชนเพราะว่าเราไม่เกี่ยวเลย
อุ้ย
เพื่อไทยไม่ได้ส่งใครนะคะน่าสนใจเหมือนกันส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DES ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่คุณทักษิณเนี่ยจะลงพื้นที่ไปช่วยบรรดาผู้สมัครนายกอบจหาเสียงสุรินทร์ไปไม่ไปไม่รู้แต่ว่าที่อุดรเนี่ยน่าจะไปแน่ๆนะคะคือเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นความตั้งใจของคุณทักษิณที่ให้ความสำคัญกับการเลือกตั้งท้องถิ่น
ใจให้
เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้สมัครเรียกขวัญนะภาษาอีสานเขาเอิ้นว่าเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจค่ะ
นะครับแล้วนายกก็ ท่านก็ มีเจตนาดีนะครับในการลงพื้นที่ ก็ไม่มีอะไรก็สร้างความมั่นใจขึ้นนะครับสร้างความมั่นใจให้ ผู้สมัครแล้วก็ถือว่าพื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ สำคัญนะครับและนายกอบจท่านเก่าก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ ก็จะเรียกขวัญและกำลังใจ ใน
คือประมาณว่าพื้นที่ที่คุณทักษิณลงนี่คือแพ้ไม่ได้
<laughs> แพ้หรือชนะ
อันนี้คือคุณประเสริฐนะคะส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวว่าคุณทักษิณเนี่ยจะลงพื้นที่ไปช่วยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดสุรินทร์ท่านบอกว่าประเด็นนี้ยังไม่ได้คุยกับคุณทักษิณนะคะส่วนการลงพื้นที่หาเสียงมองว่ามันไม่น่าจะผิดกฎหมายเลือกตั้งอะไรนะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ลงไปในนามผู้ช่วยหาเสียงเรื่องนี้ไม่ได้มีปัญหานะคะทุกฝ่ายแล้วก็หลายพรรคการเมืองก็ปฏิบัติตามข้อกฎหมายนี้อยู่แล้วนะคะส่วนกรณีที่คุณทักษิณลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงเนี่ยเป็นการซ้อมๆอย่างกระแสให้กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า คุณภูมิธรรมเปิดเผยว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้คิดเยอะไม่เกี่ยวกับการไปโหนไม่เกี่ยวกับการไปปั่นกระแสนะคะว่ากันไปตามกระบวนการมันมีการหาเสียงเลือกตั้งคนที่เป็นสมาชิกคนที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงก็สามารถทำได้ไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่แค่คุณทักษิณแต่ว่าทำแบบนี้ได้ทุกพรรคเลยนะคะคุณภูมิธรรมยังประเมินด้วยนะคะว่าการเลือกตั้งนายกอบจ.รอบนี้เนี่ยมีความดุเดือดมากๆแต่ก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทุกพรรคการเมืองก็สู้กันไปตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วแต่ทีนี้มันมีประเด็นก็คือการโจมตีว่าคุณทักษิณลงพื้นที่ไปช่วยหาเสียงทำแบบนี้จะผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่ปรากฏว่าล่าสุดนะคะสสบัญชีรายชื่อในฐานะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยคุณลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ได้ออกมาตอบโต้นะคะว่าคือคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งให้กับนายสราวุธเพชรพนมพรนะคะว่าที่ผู้สมัครนายกอบจ.จังหวัดอุดรธานีดังนั้นสถานะของคุณทักษิณก็คือผู้ช่วยหาเสียงที่ถูกต้องตามกฎหมายและประกอบกับปัจจุบันคุณทักษิณก็ไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวแล้วนะคะไม่มีโทษอะไรตามกระบวนการยุติธรรมก็ย่อมมีสิทธิ์ตามพลเมืองขั้นพื้นฐานเป็นสิทธิ์ทางการเมืองในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งแล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์การโจมตีว่าเอ๊ะทำไมคุณทักษิณเป็นผู้ช่วยหาเสียงได้มันไม่ผิดกฎหมายหรอปรากฏว่าคุณลิธิพรก็ย้อนเลยนะคะว่าถ้าลั่นลองย้อนกลับไปดูเนี่ยคุณธนาธร คุณพิธานะคะหรือว่าหลายๆคนในอดีตพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคอนาคตใหม่ก็เคยถูกตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งแต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่มันกลายเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสจากฝ่ายบางฝ่ายที่อคติปิดตาข้างเดียวเลือกข้างโจมตีโดยไม่คำนึงถึงคำถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมถ้าเป็นคุณธนาธรหรือว่าคุณพิธาทำได้แล้วทำไมเป็นคุณทักษิณจึงทำไม่ได้คุณฤทธิพรเนี่ยบอกว่าคือตอนนี้ต้องเลิกสร้างมาตรฐานแล้วผลักไสให้คุณทักษิณอยู่เหนือกฎหมายได้แล้วการเป็นผู้ช่วยหาเสียงไม่ได้ต่างจากอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ไม่ได้ต่างจากอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลฝากไปยังนักปั่นที่ชอบบิดเบือนข่าวสารแล้วหวังแต่ผลประโยชน์ทางการเมืองยุยงให้คนในชาติแตกแยกถามดังๆว่าประชาชนได้ประโยชน์อะไรกับเรื่องนี้นะคะคืออันนี้คือตอบโต้กลับไปเลยนะคะสำหรับพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับพอพูดถึงจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณทักษิณจะลงอุดรก็ถูกมองว่าเป็นเมืองหลวงของคนเสื้อแดงนะครับก็ยังมีแกนนำคนเสื้อแดงหลักๆที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหลหรือเคยมาขับเคลื่อนตั้งแต่การชุมนุมเมื่อปี 5253 คนหนึ่งที่มีชื่อก็ขวัญชัยเพรพนานะครับเคยมีภรรยานี่เคยลงสสได้เป็นสสด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับวันนี้นักข่าวก็เลยได้ไปคุยกับคุณขวัญชัยเพรพนาว่าคุณทักษิณนายใหญ่จะมาแล้วเป็นอย่างไรบ้างรู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะ
มีอะไรต้องบอกแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องบอกแล้วครับเพราะ ใจถึงใจแล้ว
มองหน้าก็รู้ใจ
ครับ คิดว่าคราวนี้คงจะได้เยอะ เพราะว่า การต่อสู้ของคนแสดงมันชัดเจนที่สุด ตอนนี้ การแจกเงินหมื่นก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่
ก็เลยคิดว่า นายกอบจก็จะได้เปรียบตรงนี้
ใช่ ผมเชื่อมั่นว่า คนจะ ให้ครับกำลังใจกับพรรคเพื่อไทยมากขึ้น
ครับ
ไม่มีอะไรต้องบอก
ดูสภาพร่างกายโรยราไปเยอะนะครับจากคนที่ปี
อืม
52 53 คือเป็นนักจัดรายการวิทยุที่อุดรคือบ้านก็อยู่อุดรด้วยนะก็เขาเป็นนักจัดรายการวิทยุฝีปากกล้าแล้วก็ผันตัวเองมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยแล้วก็ผันตัวเองมาขึ้นเป็น
อ๋อ ค่ะ
โฆษกปราศัยบนเวทีแล้วก็ผันตัวเองมาเป็นแกนนำนะคนเสื้อแดงในจังหวัดอุดรในการขับเคลื่อนต่างๆแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ ถูกลอบยิงนะฮะแต่ว่าที่สุดก็รักษาตัวจนรอดมาได้แต่ดู สภาพตอนนี้ก็ ชราไปเยอะนะครับชราไปเยอะดูจากการพูดนะจากเมื่อก่อนนี่ต้องฉับฉับฉับ <laughs> เฉลิมอย่างไรเนี่ยขวัญชัยไพบนาก็น้องๆแบบนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะโอ้โฮ
นะฮะ ก็ติดตามนะครับนอกจากเวทีที่วันเสาร์กับวันอาทิตย์23 24แล้วเนี่ยนะฮะสนามใหญ่ๆที่น่าสนใจอีกสนามหนึ่งอย่างเช่นอุบลราชธานีนะครับเปิดรับสมัครวันแรกวันนี้นะท่านผู้ชมครับนายกอบจ.คนเดิมก็คือนายการกันตินันลาออกก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่กกต.กำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันที่ 22 ธันวาคม 2567 รับสมัครวันแรกวันนี้ 4 คนนะฮะมา สมัครช่วงเช้าพร้อมกันตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องจับสลากนะครับปรากฏว่า หมายเลขหนึ่งก็ได้ในการกันตินันนะครับอดีตนายกอบจ.หลายสมัยอันนี้จากพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งนะฮะก็เป็นญาติคุณเกรียงกันตินันนะ
ค่ะ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของพรรคเพื่อไทย
ก็เป็นบ้านใหญ่ที่อุบลนะ
นะครับ กันตินันก็บ้านใหญ่ที่อุบลเบอร์2นะครับ นายสิทธิพลเลาหะวณิชอันนี้อดีตรองนายกอบจ.สมัยที่แล้ว ขอลงในนามของพรรคประชาชนค่ายส้ม
อืมค่ะ
เบอร์ 2นี่ค่ายส้ม นะครับ ถัดมา เบอร์3อันนี้น่าสนใจนะฮะ นางจิตตะวันหวังสุภกิจโกศลเจ้าแม่โรงแป้งที่ให้การสนับสนุนพรรค เพื่อไทยรวมพลังจนได้สสมา2ที่นั่ง
ค่ะ
ลงในนามอิสระได้หมายเลข3นะครับดูนามสกุลคุ้นๆนะฮะ คุ้นๆนะครับ และก็สุดท้าย นายอธิปไตยนะฮะคุยศรีมงคลอันนี้เป็นผู้สมัครอิสระได้หมายเลข4ก็รอดูว่าหลังจากนี้จะมีใครมาลงสมัครเพิ่มเติมหรือไม่ตอนนี้มี4หมายเลขนะฮะที่สูสีสูสีกันเนี่ยนะครับนะฮะเบอร์1เนี่ยอันนี้ชัดเจนแหละมีฐานของพรรคเพื่อไทยแต่อย่าประมาทเบอร์3กันแล้วกันนะฮะบอกไว้ก่อน
ค่ะ
<laughs> อาจจะแข่งในระดับทุกอำเภอไม่ได้แต่อย่างน้อยได้มีสส ได้มีสสของพรรคเพื่อไทยรวมพลังซึ่งพรรคนี้อยู่ดีๆเพิ่งตั้งขึ้นมาและอยู่ดีๆก็มีสสสองคนเฉย
ค่ะ
งงกันเลยนะฮะ
อย่าประมาทโรงแป้งมันนะคะ
อย่าประมาทโรงแป้งมันกันแล้วกันนะฮะน่าสนใจอ้าวสนามใหญ่อบจ.ท้องถิ่นเดี๋ยวมีสนามเล็กที่น่าสนใจก็คือที่บุรีรัมย์ด้วยคุณเหมียว
นายกเทศมนตรีเทศบาลนครบุรีรัมย์นะคะ
นะครับ นครบุรีรัมย์นะฮะ
เห็นว่าคึกคักเหมือนกันนะคะวันนี้ถ้าไปดูบรรยากาศนะคะการสมัครนายกอบจ.เทศบาลนครบุรีรัมย์คือวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนักข่าวรายงานว่ากลุ่มแรกที่มาประเดิมสมัครนะคะนั่นก็คือกลุ่มเพื่อนเนวินค่ะ
ครับ ดูเสื้อกันแล้วกันนะครับ
มาเป็นแพ็คนะคะด้านหลังเสื้อนะคะสังเกตเขาเขียนเอาว่าคนบุรีรัมย์
ดูโลโก้ข้างหน้ากันแล้วกันนะฮะอันนี้ตอนที่บุรีรัมย์เขาจัดงานออเคสตรางานถวายพระพรเฉลิมพระเกียรตินะครับเสื้อนี้เต็มบุรีรัมย์
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะนี่เด่นชัดเลยนะคะผู้สมัครก็คือคุณอนุชิตเหลืองชัยศรีนะคะหรือว่าเสียชิดนะคะเดินมาสมัครนะคะก็ได้เบอร์1ไปนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการขึ้นรถแห่กราบขอพรที่อนุสาวรีย์พระพุทธยอดฟ้านะคะนี่บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะไปตรงวงเวียนตรงนั้นนะคะแล้วก็ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบุรีรัมย์ก็บอกนะคะว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
นะฮะ นะครับ
15 พฤศจิกายนนะคะ
ครับ
ส่วนการเลือกตั้งมีเมื่อไหร่ก็นู่นค่ะสิ้นปี 15 ธันวาคมนะคะ
ครับ ก็ติดตามกันแล้วกันอันนี้ข่าวท้องถิ่นนะเอามารายงานท่านผู้ชมกันหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้ก็จะมีความคึกคักเราจะได้ติดตามว่าอันนี้กลุ่มไหน
ค่ะ
จังหวัดไหนที่สู้กันมันอย่างเช่น นครศรีธรรมราชอันนี้สู้กันมันแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะ
ค่ะ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินบวกรทสชหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในพื้นที่อุดรธานีนี่ก็สู้กันดุเดือดเหมือนกันระหว่างสีแดงกับสีส้ม
ค่ะ กับสีส้ม
น่าสนใจนะครับก็รอติดตามเราก็จะเกาะติดนำมารายงานท่านผู้ชมกัน
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ